มือใหม่ใช้ง่าย ผิวดูฉ่ำวาวภายใน 20 นาที ZTU Soft Ice Cream Modeling Mask ช่วยให้คุณเปล่งประกายทุกที่ทุกเวลาด้วยตัวคุณเองบรังดีว่ากลิ่นหอมสะอาดที่รู้สึกได้จากผิว จุดเริ่มต้นของกลิ่นหอมพอลเมดิสัน คุณเองก็มีสิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของรายการได้ทุกตอน ร่วมสนุกและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.iam-celeb.com ถึง 25 ตุลาคมนี้
และตอนนี้โชกุนอยู่ใน live box แล้วครับ
ยืนเฉยๆขายได้เยอะได้ไงอ่ะ อะไร คืนไปเลยค่ะ ให้อีกลูกหนึ่งแล้วกันนะคะ
คือเหมือนแบบว่าทุกคนคิดว่า ผม แบบว่าไม่แฟร์ ผมคิดว่าทุกคนคงคิดว่าผมไม่แฟร์ที่ว่าไม่ได้มี วิธีการขายเลยผมไม่ได้มีความสามารถเลยแต่แบบผมแค่มี ด้อมผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ผมไร้คุณค่า
ขายครับขาย
สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับโชกุนจากรายการ I AM CELEB สงครามนักขายนะครับ โทนเนอร์จาก มา PL นะผม
ทุกอย่างทุก EP ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP นี้ผมเอามา ใช้กับ EP นี้ EP เดียวเลยครับ
คุณสมบัติของเซรั่มคุณสมบัติของแบบพวกครีมอะไรเงี้ยอ่ะ10 นาทีนี้เท่านั้นราคาจะเหลือเพียง414 บาทโอ้โห
หมดเวลาแล้วนะครับ
ผมประหลาดใจมากเลย ว่าทำไมครั้งนี้มีคนดูโชกุนน้อยจนเกินไป แต่คราวที่แล้วนี่มีคนดูสดๆเนี่ย620กว่าคนตอนนี้ มีแค่28คน ผมรู้สึกโชกุนเนี่ยมีความในใจเพราะว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นแกะดำส่งผลต่อการแข่งขันหรือเจตจำนงของโชกุนที่จะเข้ารอบสุดท้ายด้วยหรือเปล่าส่วนยอดจะเป็นยังไงเนี่ย น่าจะไม่แน่ใจว่ามันจะเท่าไหร่
ทุกคนมองว่าผมน่ากลัวมองว่าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะเขาได้เปรียบตรงนั้นแต่ว่าด้วยความที่คำพูดหลายๆอย่างมันเข้ามาเลยแบบว่า ขอ ไม่ เรียกไม่อะไรแค่แบบอยากพิสูจน์ว่าผมก็ทำได้
นะครั้งนี้มาเนี่ย ความแม่นยำก็ยังเป็นเหมือนเดิมพูดไปติดเอ้ยมันอย่างนี้ใช่หรือเปล่าแต่เอาตัวรอดได้นะแต่จังหวะสะอึกเนี่ย 4-5 ครั้งเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้โชกุนคิดอะไรอยู่ แต่ผมจะบอกว่านี่คือสงคราม ถ้าเราต้องชนะ ก็ต้องใช้ทุกสรรพกำลังที่เรามี แม่ค้าออนไลน์หลายคนขายดีเพราะอะไรครับ เพราะลูกป่วย เพราะแม่ป่วย ขายดีเพราะอีกหลายๆเรื่อง มันเป็นจุดที่บางทีทุกคนเอามาใช้เพื่อจะสวายให้ได้ ถ้าเราอยู่ในสงครามเราก็ต้องเอามาใช้
อันนี้พี่ถามโชกุนส่วนตัวเลยหนูมาแข่งเอาอะไร
เอาประสบการณ์แล้วก็เงินรางวัลครับ
พี่ดูเมื่อกี้พี่มีความรู้สึกว่า เหมือนมาทำให้มันจบไปอ่ะ ถ้ามีคนมาบอกว่า เอมมึงขายได้เพราะว่ามึงแฟนคลับเยอะก็ใช่ทำไมอ่ะ เราต้องพราวตัวเองด้วยต้องพุชตัวเองเยอะกว่านี้รอบด้านมันจะหนักกว่านี้อีกอันนี้แค่ในรายการมีแค่5คนเอง รอบนอกมันมีมันเยอะมากอยากให้แบบ สู้ๆเพราะทุกอย่างมันโอเคแล้ว
คุณโชกุนครับเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหมไม่ใช่คุณคนเดียวที่ตื่นเต้น มา ถึงเวลาแล้ว โชกุน ยอดขายของคุณ ก็คือ โอ้โห ยอดของคุณ 14,076 บาท ได้บอกพรรคพวกไหมว่าวันนี้จะแข่ง
ผมผิดที่แบบ ทุกคนพูดแบบยืนนิ่งๆก็ขายได้นู่นนี่นั่นมันเหมือนแบบ ผมไม่มีคุณค่าผมไม่ชอบอะ ผมอาจจะยังเด็กอยู่ผมรับคำพวกนี้ยังไม่ได้แล้วแบบว่า ผมแค่อยากพิสูจน์ตัวเองให้ตัวเองมันสบายใจอะครับ
จริงๆแล้วคุณคือคนที่น่ากลัวที่สุดใน I AM CELEB สงครามนักขาย ถ้าคุณกระดิกนิ้วทีเดียวเนี่ยล้มทั้งกระดานได้หมดทุกคน แต่คุณไม่ยอมทำ ไม่มีการกระจายข่าวไม่มีการเตรียมตัวไม่มีได้ทำอะไรเลย
ที่แบบผมต้องการแค่พิสูจน์ตัวเองว่า ผมไม่ต้องเรียกมาผมก็ทำได้ แต่มันก็เป็นอย่างนั้น
ขอบคุณที่ พยายาม ที่จะสู้ด้วยตัวเองจริงๆอย่างที่เองบอกไว้ เยี่ยม
วันนี้ขอบคุณมากนะครับโชกุน ถึงเวลาแล้วครับ เชิญกลับบ้านได้ครับ
ที่รู้สึกตื้นตันเพราะว่า เราไม่เจอเจนเทิลแมนอย่างนี้มานานแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ส่วนสินค้าในรายการของเราโปรโมชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถเข้าไปที่แอป Becelo แล้วก็ช็อปกันจนถึงอาทิตย์หน้าเลย และที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับคือ 5 คนสุดท้ายของ I AM CELEB สงครามนักขายปรบมือ
การขายออนไลน์มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จว่าเราจะต้องแต่งตัวแบบนี้ว่าเราจะต้องแต่งหน้าอย่างนี้เราต้องพูดอันนี้ขึ้นก่อนอันนี้ขึ้นหลังอันโน้นขึ้นนู่นนี่นี่ ไอ้ format แบบนี้เนี่ยมันคือทีวีเราสามารถจะเปลี่ยนทิศทางได้ทันที ทันทีที่มีคอมเมนต์มาอย่างนี้เปลี่ยนอย่างนี้ไอ้นี่เปลี่ยนอย่างนี้ไอ้นี่เปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมันไม่ได้มี format เขาก็ต้องทดลอง และปรับจูนไปเรื่อยๆ
ขายสิครับขายเลย
ต้องกดให้ทันเพราะว่าอยากเราขายอะไรก็ทุกคนนี่นะคะยืนหนึ่งเลยนะคะสำหรับเรื่องบอกเลยว่ามันลด
ชนะหรือไม่ชนะอยู่ที่ความเร็วชั่วเสี้ยววินาที
100%
I am celeb.